กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับวันนี้ครับกลับมาที่เกม NIKKE นะครับโดยวันนี้เราจะมาปราบบอสโมเดอร์เนียกันครับ สำหรับบอสตัวนี้นะครับก็อยู่ประจำที่ด่าน7เนาะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะแพ้ธาตุลมนะครับตัวเองเนี่ยจะเป็นธาตุดินเนาะแล้วก็บอสเนี่ยจะอยู่ระดับกลางค่อนข้างเยอะก็อันนี้เห็นด้วยหลังจากที่ไปลองสู้มานะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้ประเคนได้เต็มที่เลยนะครับระยะกลางนี่เราใช้ปืนอะไรก็ได้ยิงๆไปเถอะ แต่ก็ต้องระวังพวกลูกซองหรือว่าพวก SMG นะครับที่เขาจะเน้นยิงระยะใกล้เป็นหลักเนาะแล้วก็ผมจัดทีมตามนี้ครับก็คือมีตัวแค่นี้นะก็เลยเอาแค่นี้แหละไปลุยกันเลย เอาล่ะมาถึงผมก็จะยิงที่แกนกลางของบอสก่อนเลยครับถ้าเกิดเราทำลายแกนกลางของบอสได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีครับถ้าเกิดทำลายไม่ได้มันจะบินสูงๆแบบนี้ครับแล้วก็ให้รีบกดป้องกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยิง beam ใส่เราแบบนี้เห็นไหมครับถ้าเกิดเราไม่หลบเราจะติด stun นะครับและหลังจากนี้ก็ ให้ทำลายไอตัวปีกของมันนะแค่อันเดียวพอหรือไม่ต้องทำลายเลยก็ได้ครับก็คือพยายามยิงแกนกลางไปได้เลยครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีการเรียกอุปกรณ์มันใหม่เวลามันถอยหลังนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงมันยังไม่เรียกมันยิงทิ้งไปอันนึงก่อนแล้วกัน โอเค ถ้ามัน warp ไปข้างหลังมันจะเรียกอุปกรณ์ใหม่นะครับ รอดูนะรอดูนะโอเคอันนี้อุปกรณ์มันพังหมดแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันถอยไปมันจะเรียกอุปกรณ์ใหม่เห็นไหมครับถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยเรายิงเครื่องยิง missile ของมันเนี่ย ทิ้งแค่อันเดียวนะครับตอนมันเรียกใหม่แล้วเราค่อยทำลายอ่ะมันจะดีกว่ามากไงเพราะว่าพอปีกมันเลือดเต็มอ่ะเราเล่นยากไงเห็นไหมมันจะยิงลูกน้องใส่เราอ่ะ2ตัว2ตัว2ตัวตลอดถ้าปีกมันเหลือข้างเดียวมันจะเหลือแค่อันเดียวไงแล้วลูกน้องของมันเนี่ยกันยากมากครับโอเคหลังจากนี้รีบยิงแกนกลางให้แตกครับไม่งั้นเราจะลำบากครับโอเคแตกเรียบร้อยคราวนี้ก็ยิงปีกมันครับข้างเดียวเหมือนเดิมอีกข้างหนึ่งก็ตามยถากรรมบางทีเราบังคับบอทเราไม่ได้ไง โอเคยิงปีกมันทิ้ง โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับปีกมันขาดไปข้างนึงเลยใช่ไหมโอเคคราวนี้เวลามันเรียกลูกน้องมาก็จะเหลือแค่ตัวเดียวเห็นไหมครับมันก็จะเล่นง่ายขึ้นเข้าใจยัง แล้วก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอมันมาตรงกลางก่อนครับ มันยังไม่มาใช่ไหมผมจะเก็บกระสุนรอไว้ไงมันน่าจะใกล้มาตรงกลางแล้วนี่ไงรีบทำลายแกนกลางด่วน มันจะบินประมาณสักยิง missile ใส่เราสักประมาณ10กว่าลูกอ่ะ โอเคมัน ulti แล้วโอเคเรียบร้อยป้องกันได้ครับคือ ulti ของตัวนี้ไม่น่ากลัวเพราะว่ามัน cancel ง่าย คือเรายิงแบบสกิดสกิดนิดเดียวอ่ะเห็นป่ะสกิดสกิดนิดเดียวมันก็หลุดแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ผมยังไม่ทำลายปีกนะครับทำลายแค่แกนกลางไปเรื่อยๆรอจนกว่ามันจะ warp ไป แล้วเร็วยิงยิงยิง เมื่อกี้ reload อยู่ไอ้น้องสแกนเลตก็ reload นานด้วยดิ <laughs> โอเคอุปกรณ์มันพังหมดเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยแหละครับก็คือจะเป็นบรรยากาศการต่อสู้นะเทคนิคคือพยายามทำลายแกนกลางให้ได้ก่อน อย่าให้มันบินขึ้นถ้ามันบินขึ้นข้างบนเราจะเจ็บหนักนะครับส่วนตอนที่มัน warp ไปข้างหลังแล้วเรียกปีกมันขึ้นมาใหม่พยายามทำลายปีกมันให้ได้ข้างหนึ่งแล้วจะเล่นง่ายขึ้นมากส่วน skill ultimate ของมันเนี่ยชิวๆเพราะว่าแค่สกิดนิดๆหน่อยๆมันก็จะไม่ ultimate แล้ว